เอาละครับมาถึงเวลาของสกู๊ปท้ายรายการของเรานะฮะซึ่งจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับบรรยากาศในการเปิดตัวภาพยนตร์นะครับซึ่งกำลังจะเข้าฉายได้ข่าวว่าพระเอกเนี่ยหน้าตาดีมากๆเลยรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นตามต้อเอ๋ยไปชมกันเลยครับ
ทั้งทั้งที่เรา
ค่ะ และตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่งานฉายภาพยนตร์รอบสื่อของภาพยนตร์เรื่องภวังค์รักค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เราก็ได้ big boss อย่างพี่อนันดาเอเวอริงแฮมเนี่ยมาร่วมแสดงด้วย ซึ่งภายในงานนะคะ จะตลบอบอวลไปด้วยภวังค์รักแค่ไหนเนี่ย
เราไปดูกันเลยค่ะ
เธอคนเดียว ถ้าคิดถึงทำยังไง อยากจะรู้เมื่อไร จะลืมเธอได้หมดใจ เธอคนเดียว รักและแค้นแน่นในใจ ปล่อยเรารักงมงาย แล้วทำไมทำลง หลอก
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักแสดงนำนะคะพี่อนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นันดาคะอย่างฮะทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมรู้ผมรู้จักรายการนี้นะผมอยากจะบอกผู้ดูทางทางบ้านนะครับว่ารายการเนี้ยดีที่สุดในทีวีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าโปรดิวเซอร์มันเป็นใครแต่มันคงเป็นคนที่หน้าตาดีมาก
โอ้โห
เข้าค่ะเข้าค่ะ
อยากเจอมันมากเลย
อยากเจอมากเลยเหรอคะ ถ้าเจอแล้วจะคุยอะไรคะ
อืม จะบอกว่านายหล่อมาก
ไม่เคยเห็นโปรดิวเซอร์รายการไหนหลงตัวเองขนาดนี้
เฮ้ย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 
อะไรเนี่ย
เอ้ยล้อเล่น
เฮ้ยเจ้านาย
เฮ้ยเฮ้ย
รอค่ะรอ
นะเจ้านายนะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่องอ่ะ
โอเค ภาพยนตร์เรื่องภวังค์รักเนี่ยมันเป็นเรื่องราวในรูปแบบความรักแบบไหนคะพี่อนันดา
คือจริงๆมันมันพยายามจะพูดถึงความรักที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วมาเทียบกับความรักที่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็พูดถึงว่าแบบ พอเรามโนภาพไปถึงแบบ อดีตนั้นแล้วเนี่ย
อืม
คือบางทีเราอาจจะสร้างภาพขึ้นมาว่าแบบ โหมันมันช่างแบบสวยงามเหลือเกินในไอ้ไอ้รักแรกพบไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋อ
ก็เลยจะพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ เหมือนแบบ ไม่เคยทิ้งไอ้ไอ้ความรู้สึกนั้นอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ความรักต่อผู้หญิง
รักแรกเหรอคะ
พอเขามีโอกาสที่ได้กลับมาเจอผู้หญิงคนนี้เขาก็เหมือนแบบ เหมือนไป สร้างภาพอะไรบางอย่างในหัวเขาว่า
อือหือ
เฮ้ยมันคงยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เรื่องนี้พี่อนันดาเล่นเป็นมัดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมัดนี่เป็นคนยังไงคะพี่อนันดา
จริงๆมัดก็จะเป็นคนเหงาๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อือหือ
จะไม่ค่อยเปิดเรื่องความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่ก็เลยเป็นตัวละครที่แบบวนเวียนวนเวียนอยู่กับกับอดีตนะฮะ
เออ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ร่วมงานกับพี่เจนสุดา
อืม
ก็ดีฮะตอนเราทำงานกับคนที่เราสนิทอยู่แล้วคนที่เราเคยผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะสบายใจมันก็รู้สึกว่าเราเชื่อใจกันได้เพราะว่า เรื่องการแสดงเนี่ยมันต้องมีการเชื่อใจกันสูง
พี่อนันดาเป็นนักแสดงนำเรื่องภวังค์รักและตอนนี้ตัวพี่อนันดาเองเนี่ยอยู่ในภวังค์อะไรคะ
โอ้
<laughs>
เบิกบานล้านลา
ใช่ไหม
มีทุกข์มีเศร้าบ้างเป็นเรื่องปกตินะ
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ฝากถึงแฟนๆรายการ
ค่ะ
True Insider หน่อยค่ะแบบว่าให้มาดูหนังเรื่องนี้
ขอขอบคุณทาง แฟนๆของ True Insider ที่ติดตามรายการ True Insider ที่มีโปรดิวเซอร์หน้าตาดีที่สุดในวงการนะครับ
ต่อต่อฝากหนังดีกว่าฝากหนังฝากหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อ๋อหนัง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 ครับครับ ครับก็ ภวังค์รักนะครับเป็นหนังที่ผมเล่นเอง ก็ถ้าใครมี เรื่องความรักที่ยังคาใจหรืออยากดูหนังรักซึ้งๆกับแฟนหรืออะไรเงี้ยฮะก็ติดตามได้เลยครับภวังค์รัก
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปชมภาพยนตร์กันแล้วค่ะ
มัดจ๋า ทุกวันน่ะทรายรอวันที่ สิบแปด ธันวาคม วันที่มัดจะกลับมานะ แต่ไม่รู้ว่าการรอคอยของทรายจะสูญเปล่าหรือเปล่า
ฉันฝันถึงเธอตลอดเวลา เฝ้ารอวันที่เธอ จะได้มาอยู่ในอ้อมกอดของฉันอีกครั้ง
คิดถึงทำยังไง
ฉันว่าอีกไม่นานคุณก็คงจะเจอคนใหม่ แต่ว่าฉันไม่ว่าหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากที่รู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งแคร์ฉันอยู่
จริงๆตอนเนี้ย เราก็ควรจะยังเป็นแฟนกันอยู่
ยิ่งจำ
จุดเด่นของตัวภวังค์รักเนี่ยก็คงต้องต้องนับในเรื่องของการสร้างบรรยากาศ หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องที่อารมณ์ที่ดูควรจะรุนแรงมากแต่เขากลับมาทำให้ไม่รู้สึกว่ามันรุนแรงออกมาเลย เรื่องนี้ถ้าเผื่อจะเอาความเด่นผมมองเอ่อเจสุดานะ เจสุดาเอาคือแบบคือเป็นเจ้าของเรื่องราวได้เลยคือแบบล็อกคอ ล็อกคอแกนของเอ่อเนื้อหาเอาไว้กับตัวคนคนเดียว อนันดา ตามเนื้อผ้าคือมาตรฐานของอนันดาเขาจะมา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 ตรฐานมาโดย standard นี้อยู่แล้ว นะครับ คือคุณอาคุณอาจจะไม่มาดูในวันนี้ก็ได้แต่ว่าในอีกสิบหกปีคุณจะเสียดายเองว่าความหมายคุณไม่อยากไม่ไม่ยอมมาดู
ยิ่งจำ ลืมเธอไม่ลง
หน้าตาดีจริงๆด้วยนะครับสำหรับนักแสดงแล้วก็โปรดิวเซอร์รายการนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมไปติดตามกันให้ได้นะครับกับงานภาพยนตร์ไทยคุณภาพคุณภาพแบบนี้นะครับวันพรุ่งนี้เข้าฉายแล้วและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการ True Insider กลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับอย่าลืมว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังนะครับวันนี้ผมเลียวพุทธลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ